สอนวิธีการนะ ทำแบบ ง่ายๆนะ วิธีการเขียนสีควยนะ แบบง่ายๆนะแบบไม่ยุ่งยากเลย แต่สีคุณต้องมีครบแค่นั้น นะฮะ เนี่ยนะครับ ต้องมือนิ่งจริงๆนะ แบบไม่ให้มันเปื้อนนะฮะ เขียนแค่รอบเดียวพอนะฮะ ถ้ามือมันไม่นิ่งมันจะ เขียน ไม่ค่อยดีนะฮะ เขียนตานะฮะ ทำแบบรวดเร็วเลยนะเอาจริงๆนะ นะครับ แล้วก็จิ้ม ตานกเอี้ยงนะครับนี่นะครับตานกเอี้ยงนะครับ นี่นะครับตานกเอี้ยงนะครับ แล้วก็ อะไรเอ่ยแล้วก็อะไร สีทองนะฮะกระดิ่งสีทองนะฮะ ไม่ลืมนะฮะ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็จิ้มจุดตาสีขาวรอสีดำแห่งแล้วก็นกเอี้ยงนะครับปากนกเอี้ยงนะครับเกือบลืมไปนะฮะ ปากนกเอี้ยงนะครับ แล้วก็ตีนนะฮะ ตีนนกเอี้ยงสามตีน นะครับ แล้วก็ปีก เราจะใช้สีขาวก็ได้สีเหลืองก็ได้นะ ตามใจเลยนะ นี่แค่นี้นะแล้วก็จิ้มจุด ตาแล้วก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ